Nintendo Direct ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีประกาศออกมาหลายเกมเลยนะครับ แต่ที่เป็น New ไอ พี จริงๆ ที่ทำให้ผมสนใจก็คือเกมชินจังที่มีชื่อยาวมากๆ ยังไงก็ตามนะครับ ความสนใจไม่ได้มาจากความยาวของชื่อเกมนะ แต่ทว่าเป็นตัวภาพ gameplay ที่สดใสสวยงาม โดยเฉพาะบรรยากาศที่ relax มากๆของเกมนี้เลยนะครับ วิดีโอนี้ The Moof ก็เลยเอาข้อมูลเบื้องต้นมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก่อนนั่นเอง มาพูดถึงชื่อเกมกันนะครับ ชินจังเกมนี้มีชื่อเต็มๆว่า เครยอนชินจัง โอราโตะฮาคาเซโนะนัสึยาซึมิ โอวารานาอินาโนะคาคันโนะทาบิ ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ชื่อยาวมาก โดยชื่อเกมนั้นแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า เครยอนชินจัง Me and the Professor Summer Holiday The Endless Seven Day Trip แปลไทยอีกทีก็คือผมและอาจารย์ Summer Holiday กับการเดินทาง เจ็ด วันที่ไม่มีวันสิ้นสุดฉะนั้นแค่ชื่อเกมกับวิดีโอตัวอย่างก็ทำให้เราได้รู้แล้วนะครับว่าตัวเกมนั้นเป็นเรื่องราวของชินจังกับครอบครัวที่กำลังเดินทางไปพักผ่อน ซึ่งเราจะใช้เวลาวันหยุด เจ็ด วันทำกิจกรรมต่างๆอยู่ภายในเมืองแห่งนี้นั่นเอง ทีนี้ในส่วนของผู้พัฒนาเกมก็คือ Millennium Kitchen ที่เคยทำผลงานเกมอย่างซีรีส์ Boku no Natsuyasumi กับ Attack of the Friday Monster มาก่อน ตั้งแต่ PlayStation วัน แล้วก็ Nintendo ทรี ดี เอส ครับ ซึ่งระบบเกมจะมีลักษณะเป็นเกมแนว Relaxing Adventure ที่ให้ตัวละครเอกได้ไปอยู่ในเมืองนั้นๆ พร้อมกับค้นพบอะไรใหม่ๆภายในเมืองรวมถึงกิจกรรมต่างๆ อารมณ์เหมือนกับเราไปเที่ยวญี่ปุ่นที่เมืองสักเมืองนึงครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ความสนุกของเราจึงเป็นการค้นพบอะไรใหม่ๆภายในเมือง รวมทั้งเหตุการณ์กับ activity ต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นนั่นเอง ทีนี้จากข้อมูลบอกว่าการผจญภัยของชินจังในครั้งนี้จะเกิดขึ้นภายในจังหวัดคุมาโมโตะ เมืองเล็กๆที่ตัวเอกกับครอบครัวไปพักผ่อนก็จะมีกิจกรรมมากมายให้ทำนะครับ ทั้งการพบปะผู้คน การออกกำลังกายตอนเช้า และที่ดึงดูดผมมากที่สุดก็คือกิจกรรมตกปลาและจับแมลง ซึ่งพอเราดูใน trailer ไปเรื่อยๆ ผมคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้จะได้รับการจดบันทึกเอาไว้ในสมุดของชินจังในรูปแบบของ Collectible อีกด้วยครับการสำรวจเมืองยังทำให้เราได้เห็นวิวทิวทัศน์ในมุมต่างๆของที่นี่ ได้เห็นบ้านเรือน แม่น้ำลำธาร เส้นทางรถไฟ และก็พวกปศุสัตว์ต่างๆ เอาจริงๆ แค่ดู trailer ผมก็หายคิดถึงญี่ปุ่นได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ เพราะว่ากิจกรรมหนึ่งในฝันที่ผมอยากทำในอนาคตนะ ก็คืออยากไปเที่ยวเชิงธรรมชาติไป slow life แบบนี้แหละครับ ไปอยู่ในเมืองที่มีลำธารเล็กๆ พักผ่อนชมวิว ดื่มด่ำกับเสียงลม เสียงน้ำไหลในลำธารกับครอบครัว พอเกมนี้ออกมามันก็เลยทำให้ผมอยากเล่นขึ้นมาเลย แม้ระบบเกมจะไม่ได้แอคชั่นดุเดือดว่ามีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามอะไรมากมายครับ เอาเลยครับ แต่ว่ายังไงก็ตามตัวเกมแนวนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ถ้าใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็น Harvest Moon แต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมคิดว่าเกมคงมี Objective แบบกว้างๆให้เราได้ทำ ทั้งกิจกรรมพื้นฐานต่างๆของเกม การเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนในเมืองเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของคนที่นี่ให้มากขึ้น นอกจากนั้นในแต่ละวันคงไม่ได้ผ่านไปเองแบบ Harvest Moon แต่คงมีเงื่อนไขต่างๆในการผ่านวันเหล่านั้นอยู่ด้วยครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเรายังทำไม่ครบ เกมก็จะยังไม่ข้ามไปวันที่สองหรือว่าวันถัดไปให้ คิดว่าเป้าหมายในการเล่นก็น่าจะประมาณนี้ ประเด็นสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังก็คือ เครยอนชินจัง เกมนี้เป็น Exclusive เกมให้กับ Nintendo Switch นะครับ อีกทั้งตัวภาษาในเกมยังมีเฉพาะภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งเหตุผลเนี่ยแหละครับที่จะทำให้ผมไม่ได้เล่นเกมนี้ ส่วนเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั้นยังไม่มีการ confirm แต่อย่างใด มีเพียงคำตอบจาก director ของเกมที่โพสต์ผ่าน Twitter ของเขาเท่านั้นว่าเขาจะพยายามสุดความสามารถเพื่อให้เกมมีภาษาอังกฤษ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าดูจากเกมเก่าๆที่ทางค่ายนี้ทำมาก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นเยอะหน่อยนะครับ เพราะเกมเก่าๆของเขาส่วนใหญ่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบเพียวๆเลยนั่นเองและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Trailer Trailer episode นี้นะครับ ในช่วงท้ายวิดีโอผมก็จะทิ้งวิดีโอตัวอย่างแบบเต็มๆเอาไว้ให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยดูได้ดูกันแบบเต็มๆกันเหมือนเคยนะ และก่อนจากกันไปก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนช่องเอาไว้ด้วยนะครับกับ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus และถ้าใช้ Code เดอะมูฟ ก็จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทอีกด้วยนะสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
夏休みを九州で過ごすことになったしんちゃんと野原一家。小さな町アッソーでいっしゅうかんの生活が始まります。
よろしくお願いします。
オラ、しんのすけ。
夕暮れ時、みんなで一緒にご飯を食べたら、父ちゃんとゆっくりお風呂。朝はラジオに合わせて元気に体操。珍しい虫を捕まえたり、近くの小川で魚を釣ったりしながら、町の人たちとの交流を深めていきます。最高の夏休みになるはずだったのですが、
発明家であり、そして史上最強の
ちょっと変わった博士との出会いから、不思議なことが次々と起こり始めます。新しくできたお友達は、なぜか春日部のお友達と瓜二つ。街には恐竜や忍者の姿も。一体どんな夏休みになるのでしょうか。クレヨンしんちゃん、オラと博士の夏休み、終わらないなのかかんの旅はこの夏発売。